ครูเพเฮ็ดได้ลูกยกมือ
ครูเจ้าน่ะได้ เออเอานกมือเท่าต้น
ได้ได้
อ้าว เอามือก็ย่างออกไป
ไป
ย่างออกไปคุณเด้อย่างออกไปลูกเจ้าน่ะ เอา ย่างออกไปลูก โอ้ยมีแต่ผู้จบงามเลย
โอ้งามแบบนี้ เออนั่นนี่ กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่ขู่สู่คนทักทายสบายดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องพบกันคลิปนี้กะ เปิดคลิปอยู่ที่โรงเรียนพี่น้องเลยกะมื้อนี้เนาะกะถือว่าเป็นมื้อสำคัญ ที่สุดพี่น้องเลย สำหรับ ครูเนาะอยู่ในโรงเรียนพี่น้องเลยเพราะว่ามื้อนี้ กะ เป็นมื้อที่ให้น้องๆนักเรียนเนาะนำของขวัญมาถวายหรือว่ามามอบให้ครูพี่น้องเลยอันที่จริงกะยังบ่ทันได้ฮอดมื้อเนาะแต่ว่าจัดงานก่อนพี่น้องเลยเพราะว่า ก็คือทางมื้ออื่นนี่เนาะหรือว่าพรุ่งนี้เนาะถ้าว่าเป็นภาษาไทยก็ได้ก็สิได้ไปจัดงานหรือว่าไปร่วมงานอยู่ทางโรงเรียนมศบ้านพินเนาะก็เลยแม่น้องมินตาหรือว่า ครูปัดเนาะก็พร้อมด้วยครูอยู่ในโรงเรียนก็เลยพากันมอบของขวัญในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่ก็มีทาง FC เพิ่นก็ถามเข้ามาอยู่ว่าครูอยู่ในโรงเรียนมีจักทานว่าซั่นเนาะก็คือปัจจุบันนี้นะมีอยู่4ท่านพี่น้องเอ้ยแต่ว่า คนหนึ่งนะเพิ่นลาพักเกิดลูกเนาะเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาสอนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าครูคนหนึ่งมื้อนี้เนาะเพิ่นก็ข้าวเวียก เพิ่นก็ไปหับไปประกาศอยู่น้ำโมอยู่ทางสวรรณเขตพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้มาร่วมงานนำกันเนาะก็ยังเหลือแต่2คนพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่2คนเนาะที่จะมาหับของขวัญนำน้องๆนักเรียนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศจะเป็นจังใดแม่น้องมินตาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปติดตามรับชมนำกันเนาะจังใดก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นโรงเรียนประถมพี่น้องเอ้ย แล้วก็อยู่ตามชนบทหลายคู่หลายคนก็ว่าโรงเรียนแม่น้องมินตาก็คือสิโรงเรียนใหญ่สมควรอยู่เห็นโรงเรียนหลังงามๆว่าซั่นก็ถือว่า โรงเรียนหลังงามๆนี่ก็แม่นได้ทุนฮอนหรือว่า ได้รับโครงการ จาก มูลนิธิจากทางประเทศไทยพี่น้องเอ้ย ก็คือเห็นแหละเนาะก็ถือว่า เป็น คันสิเว่าแล้วก็โชคดีพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ ทาง หมู่บ้านของแม่น้องมินตานี่ก็ถือว่าได้รับทุนการช่วยเหลือเนาะจากโครงการ มูลนิธิจากประเทศไทยล่ะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นได้มาสร้างให้เนาะก็ได้โรงเรียนงามพี่น้องเอ๋ยได้สอนนักเรียนปัจจุบันนี้ก็ถือว่าได้โรงเรียนงามก็ดีอกดีใจ อาจังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศนำกันเนาะว่าจะเป็นจังใดพี่น้องเอ๋ยนักเรียนหลายบ่เนาะไปติดตามรับชมนำกัน
ใส่แถวนึงก่อนเด้อ เอาแถวนึงไปก่อนหลังจากแถวนี้ชุดจนแถวนั้นต่อเนาะ
ป้าตะ
เอามอบแล้วให้พวกน้องย่างออกไปพุ่นเลยเด้อ
คุณ
เข้าใจบ่ อันนี้แม่วันที่หยังมื้อนี่ วันที่3แม่นบ่ แล้วเขาจะได้มอบ
กำลังเกียมกะเกียมสิมอบของขวัญมอบของขวัญพี่น้องเลย มอบของขวัญ วันครูแห่งชาติเนาะแต่ว่ายังพอทอดมือดอกพี่น้องเลยจัดงานก่อน
เนาะ พอวันจันทร์เอาครูจะบอกเลยเนาะวันจันทร์โรงเรียนเขาจะได้พักชดเชยวันครูเนาะแต่วัน คานวันที่8ของน้องมาเจ้าเนาะ เข้าใจบ่ ในการมอบของขวัญแล้วออกไปแล้วนุก ให้แต่ละห้องอัดห้องจะให้ครอบครัวที่เด้อ แล้วเราไปมาโรงเรียนปุ่นวันหยัง วันคาน จะได้มาเนาะ วันนี้ไม่ได้เรียนจะมอบของขวัญแล้วก็ เมื่อครูไปร่วมกันเนาะ
ถ้าเบิ่งเด้อลูกเด้อหลานเห็น เสียตา
ได้ยินบ่ข้างหลังนะ ข้างหน้าได้ยินบ่ ได้ยิน เมื่อใดเอามาโรงเรียน วันคานวันที่8เนาะวันจันทร์เขาพักชดเชยเนาะพักชดเชยวันครูเนาะ ข้างหลังได้ยินอยู่บ่ ได้ยินไฟสุดท้ายให้อยู่สุดท้ายเนาะ หลังจากเลิกแล้วให้เฮ็ดหยังครูเอากินนี่นะอัดห้องของไผของมันเด้อจังมือเด้อ มอบของขวัญเป็นอยู่บ่ เป็นก้มหัวลงหน่อยนึงเนาะก้มสิก็ยืนให้ครูเนาะ ได้บ่ลูก เข้าใจบ่ แถวนี้ออกมาก่อนเนาะ เอาบ่ยุบแขนบ่ยุบปากกันลูกปะวางลูก มีแต่ย่างไล่หลังกันออกมาย่างไล่หลังกันออกมาเลยเด้อ ได้บ่ ได้ ใครจะออกมาก่อนลูก เจ้าออกก่อนเด้อ หลังจากเจ้าเอาให้แล้วแล้วเจ้าย่างออกไปพุ่นเนาะ เอาออกมาก็ได้
เอามอบเลยลูกหลานมอบเลยเอาตบมือเอาบ่ได้เลยเนาะเฮ้ยเนาะ
เอาย่างมา ตบมือเลยนะตบมือค่าดอกไม้ก็
บ่แล้วจังเกี้ยวมาคือเก่าบาทนึงเนาะ
แล้วพังว่าไปสิจะไปสิเนาะ
บ่แล้ว ไปแบบนี้แล้วพากันย่างอันผู้มอบแล้วแล้วไปเลี้ยนแถวอยู่ข้างหลังบัดนี้เข้าใจบ่ลูก เอาโอเคบัดนี้มอบเลยลูกมอบเลย
เอาออกมาออกมาบัดนี้ มอบแล้วให้พวกน้องไปจัดแถวอีกคือเก่าเนาะถ่ายรูปมันงามๆเนาะ เอาพากันออกมาออกมาแล้วเท่าต้น
ไป
เอาไปชิมอบให้ครู
มา ใส่ลูกมาพี่
พี่
พี่แถวนี้มอบให้ครูเด้อ
ทางพอ แถวนี้มอบให้ครูประตูมาก็ได้เนาะ
มาบัดนี้
แถวนี้มอบให้ครูก็ได้เนาะแต่ว่าครูเอามารวมกันคือเก่าเนาะ เอาได้ป่ะ
เข้าใจแล้วบ่ลูก
เอาก้มออกมาเอาก้มหัวลงหน่อยนึงหัวเป็นอยู่บ่
มาเลยมอบเลย ใส่ลูกเวลามอบให้ครูเห็นได้ไหนมอบก้มลงนั่นนี่ก็ได้ลูกก้มลงให้ครูแล้วก็เลย
เด็กครูประตูมาบอกเห็นบ่
ได้บ่
อันนี้ออกมา
มาย่างมาเลย
อันนี้ออกมามาให้ครูมาเอา
ทีละคน ใส่ลูกมา
ใช้ก้มลงมาเนี่ยออกมาลูกคุณนะ
ใส่เอามาใส่ให้ครูเห็นได้ลูก
ให้ครูตัวใดลูกให้ครูคุณเจ้าก็ได้
ใส่ให้ครูเพ่เห็นได้ลูกนบมือ
เอานกมือเท่าต้น
ใส่ได้
อ้าวนกมือเจ้าย่างออกไปแบบ
มา ไปบัดนี้
เจ้าย่างออกไปคุณเด้อ ย่างออกไปลูกเจ้าน่ะ เจ้าย่างออกไปลูกได้ โอ้ยมีแต่ผู้จบงาม้เลย
โอ งามอ่ะดิ นั่นนี่แหละลูก ต้องงามอ่ะ
โอ้ยยัง
ค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆ
ค่อยบ่แตกแถวกันเด้อลูกเด้อ บ่แตกแถวกันเนาะ
ใจเย็นหน่อย มาพี่ก็ได้ลูกใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เป็นอิสระแล้ว ไปหาออกพี่กัน ใจเย็นๆใจเย็นๆแตกแถวแล้วบัดนี้
นี่ใช้ก็เป็นแถวแล้วบ่งามแล้วบัดนี้
ไหน ลูกไปหนังอ่ะ
มันสิได้ไหน
ป้าโตงามแท้ กล้องครูเด้อ
เขากล้องมันก็มาแล้วบัดนี้
เมื่อมิตาไปหลินนะลูก
เอาเป็นแถวทุกคนเป็นแถวไปแถวมันลูก
ไปเมื่อมิตาไปหลินลูก
เอานกมือเป็นที่บอกครูเอานะ นกมือเป็นที่บอก
ไปนอน ไปเกี้ยงไปลูกไปเกี้ยงเพื่อนนะน้องไปหลินเด้อ ไปเฮ็ดได้จ้ะ เบิ่งเด้อแม่ไว้อันนี้ก่อนลูกใจเย็นๆใจเย็นๆเอามอบให้ครูครูมอบก็ได้ลูก ไปอ่ะน้องไปเรียนในลูกมิ้นเกี้ยง เอาไว้ไอ้ล่ะได้ของขวัญมา
บ่นะ
เอ๊ะตัวไหน ล่ะเลือกเอาตัวไหน ได้ได้
บ่ว่าเอาบ่จะจัดแถวเด้อ
ครูอวยพรให้
เอาจัดแถวลูกมานี่ เอาจัดแถวงามอีก จัดแถวอีกรอบนึง เป็นสามแถวบ่ เอาจัดแถวลูก เอาจัดแม่ มันเป็น
ได้ไหน
เป็นห้อง
เชิญเนาะ เชิญ เชิญ
เอาจัดสองแถวลูก เอาแถว นี่ถ่ายรูปก็บอกไม่ได้ แบบนี้งามได้แบบนี้นะ ใช้สายติดหามาว่าลูก ใจ ขอบใจ เอาเบิดบ่ ใช้ข่าวละแถวนั่น โอ้ย เอาพังกูใช่เปล่า เอาอันนี้แม่ ได้ยินอยู่บ่ นี่แม่นวันครูเนาะ ครูยังบ่มีหยังจะมอบให้พวกน้องไปเนาะ มีแต่ครูสินั่น
เก่งเฮ้ย
น้องเนาะ ให้พวกน้องเฮียนให้เก่ง เซ็งให้ได้เนาะ เฮียนให้แล้วให้เฮ็ดหยัง ให้เป็นเจ้าเป็นนายเนาะ เป็นเจ้าเป็นนายมาเฮ็ดหยัง มาฮับใช้ประเทศชาติ แม่นละว่า ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสู่มีเนาะ เฮียนให้เก่ง เซ็งให้ได้ ขึ้นห้องทุกๆ ปีเด้อ จบเนาะ
เป็นไง ดีใจบ่มื้อนี้ ดีใจบ่ ดีใจ อวยพรให้ครูเบิ่งดู บ่สุผู้สุคน
เอา ใครสิอวยพรให้ครูบัดนี้
เขียนไปนำเอนั่นแหละครู
เขียนแล้วบ่
บ่ เอา หลังจากเขียนแล้วก็เว้า เอาเว้าดูบัด
เอาอวยพรพร้อมกันเบิดสุคนเด้อ ขอให้ครูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืน สาธุ เอาตบมือบาทหนึ่ง 2 บาท บัดนี้จื่อแล้วบ่ มื้อเฮามาโรงเรียนบัดนี้
วันหยัง วันหยัง หลังจากนี้แล้วเฮ็ดหยัง อัดประตูก่อนเนาะ อัดห้องของไผของมันก่อนจังเมือเด้อ ไปหาอัดห้องก่อนจังเมือลูกเอ้ย
ไปบัดนี้ หลังจากที่ได้รับของขวัญจากน้องๆ นักเรียนแล้วพี่น้องเอ้ย ก็พากันมาแยกบาดนี้ มาแยกดอกไม้ แล้วก็มาแยกอันน่ะ ขนมข้าวต้มเนาะ ที่น้องๆ นักเรียนเพิ่นได้ใส่ในของขวัญหั่นล่ะพี่น้อง ในซอดอกไม้เนาะ แล้วก็พากันมาแยก เพราะว่ามื้อนี้ก็สิได้พากันไปจัด ไปจัดอยู่ ซอดอกไม้อยู่โรงเรียนน่ะนะมศบ้านพีนอีกพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิพากันมาเลือกเอาดอกไม้อันส่วนที่มันงามๆค่ะเนาะ พากันไปเฮ็ดซอดอกไม้อีกต่อไป เออมันยังได้ลูกค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอาออกอันดอกไม้อันนั้น
ลูกมันสีขี้ลายเออ
กะสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> จังใดกะ ตามโรงเรียนอันน่ะชนบทเนาะกะสิบ่ใหญ่โตพี่น้องเอ้ยเฮากะพากันจัดแบบง่ายๆ แต่ละปีกะบ่ได้ ยุ่งยากอีสังเนาะกะสิประมาณนี้เด้อ กะถือว่าสำเร็จเฮียมห้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องๆนักเรียนเพิ่นก็ได้มอบของขวัญให้ทางครูเป็นที่เฮียมห้อย ตอนนี้น้องๆนักเรียนก็ถือว่า ได้แจกยายกันกับเพื่อนกับซาน ของไผลาวแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ แม่น้องมินตากะเนาะก็สิได้กลับคือกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้รู้สึกดีใจพี่น้องเอ้ยภูมิใจเนาะที่น้องๆนักเรียน มีของขวัญมีซอดอกไม้มามอบให้พี่น้องเอ้ย กะ เป็นวันสำคัญของครูลาวเนาะจังใดกะ ต้องขอขอบคุณขอบคุณขอขอบใจน้ำน้องๆนักเรียนแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณน้ำพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสู่คนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ย จังใดกะถ้าผิดพลาดประการใดกะกราบขอโทษขออภัยน้ำหลายๆเนาะ ไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อแรงนี่เนาะแม่น้องมินตาก็สิได้เดินทางไปทางโรงเรียนมศ บ้านพีนแม่น้องมินตาก็สิได้อัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ติดตามรับชมเนาะถ้ามีโอกาส จังใดกะคลิปนี้สิได้ขอโจ้เพียงสำนี้ก่อนเด้อเนาะไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี